เมื่อวานที่มีการเกิดเหตุแผ่นดินไหว บางท่านอาจจะมีความรู้สึกวิงเวียนศีรษะ หรือรู้สึกแผ่นดินไหวอยู่ตลอด หลังจากที่แผ่นดินไหวนั้นจบไปแล้ว ต้องขอบคุณเพจอาจารย์หมอสุรัตน์มากนะครับที่ให้ความรู้อันนี้มา วันนี้จะขอมาแชร์เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแลตัวเองกันนะครับ อาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุน หลังจากการเกิดแผ่นดินไหวมีอยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกเรียกว่า Earthquake Drunk เป็นภาวะที่เกิดจากความผิดปกติของประสาทหูชั้นในทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะบ้านโคลงนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้บางท่านอาจจะเป็นนาที ห้า นาที สิบ นาที หรือเป็นชั่วโมงแล้วหายไป แต่บางท่านอาจจะมีอาการเป็นถึงสัปดาห์หรือเดือนได้ แนวทางการรักษาของคนในกลุ่มนี้นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอสำคัญมากๆนะครับ พยายามทานน้ำให้เยอะๆ ถ้ามีอาการเวียนศีรษะมาก ให้ทานยาแก้เวียนศีรษะ พวกไดเมนได้ แต่จะไม่มีการรักษาที่เป็นการรักษาแบบเฉพาะเจาะจง ส่วนแบบที่สอง เรียกว่า Earthquake Illusion เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น โดยอาจจะมีเหตุการณ์รุนแรง หลังจากการเกิดแผ่นดินไหวทำให้มันฝังเข้าไปในความทรงจำ เป็นความหวาดกลัวที่เกิดขึ้น คล้ายๆกับกลุ่มอาการที่เรียกว่า พี ที เอส ดี อาการพวกนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ภาวะทางจิตใจที่ดีขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น ถึงจะช่วยให้อาการหวาดกลัวเหล่านี้ลดลงได้นะครับ ถ้าท่านไหนมีอาการผิดปกติมากๆนะครับ ก็สามารถไปปรึกษาแพทย์ใกล้บ้านได้ ด้วยความห่วงใยจากธีรพรครับ